วงการทั่วโลกเขาเรียกว่า เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เอ็น เอ ดี ที่อาจารย์สำราญถามเพราะตอนนี้โด่งดังมากทั้งในประเทศต่างประเทศ เอ็น เอ ดี คือศาสตร์ที่เขาเรียกว่าย้อนวัยในต่างประเทศไปฉีดตึกเข็มไม่รู้กี่ร้อยล้าน ฉีดติด เอ็น เอ ดี อ่ะวันนี้ไม่ต้องฉีดมันใช้หลักเจ็ดประการก็คือ เอ็น เอ ดี นะ เอ็น เอ ดี คืออะไร ท่านไปดู YouTube ต่างประเทศนะเขาฉีด เอ็น เอ ดี เพื่อต้องการที่จะให้คนที่เขาเรียกว่า ย้อนวัยเซลล์อ่อนเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นทำให้แข็งแรงขึ้นในประเทศก็ฉีดกันแล้วตอนนี้ เอ็น เอ ดี ไปฉีดเข็มเท่าไหร่ เอ็น เอ ดี คืออะไร ร่างกายของมนุษย์ตั้งแต่เกิดมานะคะจะมี เอ็น เอ ดี ทุกคนเลย มันเป็นเหมือนรถบรรทุกนั่นแหละ บรรทุกประจุบวก สารตั้งต้นของเขามันจะเป็นโคเอนไซม์นะคะก็คือวิตามิน บี เดี๋ยวให้เจาะลึกให้เอนไซม์รายละเอียดของของบริษัทมาก่อนนะที่จะเข้ามาของเรานะ เพราะตัวเอนไซม์นี่โคตรๆเลยถ้าเกิดท่านขาดก็พังพินาศหมดเหมือนกัน พังพินาศหมดเหมือนกันสิ่งที่เราไม่รู้หมดเลย คือเอนไซม์นะคะเอนไซม์ทั้งหมดนะคะไอ้นี่ไอ้นี่แน็กก็มันมันจะเกี่ยวข้องกับเอนไซม์นะคะแล้วในผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆก็มีเอนไซม์หลายตัวในย้อนวัยอะค่ะหลายตัวเลยปฏิกิริยาเดี๋ยวอาจารย์จะคุยเจาะลึกให้เลยนะคะ เอนไซม์ตัวนี้ท่านลองดูสิคะว่า หลักที่อาจารย์บอกข้อหนึ่งเรื่องอาหารการกินทำไมอาจารย์พูดนักพูดหนาว่า ต้องกินอาหารให้ครบ ไฟโตนิวเซียสห้าสีหลัก พวกนั้นมันจะมีเอนไซม์ที่มันมีคุณสมบัติเชิงพฤกษาเคมีเพราะเอนไซม์โคตรสุดยอดที่จะไปช่วยดูแลเซลล์เอนไซม์คือพลังชีวิต ฟังให้ดีนะ ย้อนในย้อนวัยมันก็มีเยอะ เอนไซม์คือพลังชีวิต ในร่างกายของมนุษย์ มีเอนไซม์ตั้งประมาณ สองพัน กว่า สองพันเจ็ดร้อย ชนิดนะฟังด้วยดีแล้วมันจะแตกมาเป็นโคเอนไซม์อีกโคเอนไซม์จะแตกออกมาได้มันต้องมีวิตามินเข้ามาร่วมด้วยไง วิตามินเข้ามาร่วมด้วยหลากหลายชนิดมันจึงทำงานได้เอนไซม์อ่ะ เอนไซม์มีในร่างกายของมนุษย์แล้วเอนไซม์เวลาเราอายุมากๆขึ้นมันลดลงเหมือนไอ้เจ้าแนทนี่แหละมันก็ลดลง ทีนี้อาจารย์ขาเอนไซม์มันมีที่ไหนนะคะ เอนไซม์เราต้องเพิ่มมีอยู่สองแหล่งแค่นั้นอันที่หนึ่งคือเนื้อดิบ อันที่สองในพืชผักผลไม้ทุกชนิด ฟังให้ชัดเลยวันนี้เจาะทะลุปลุกโปร่งแล้ว นะจะได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีความจำเป็นขนาดนี้อาจารย์เจาะย้อนไว้ให้ด้วยนะแล้วเผลอเอนไซม์ตัวใหม่ที่เราจะเข้ามาด้วย ยังไม่เข้ามาเพราะอาจารย์เจ้าแม่เอนไซม์เลย โด่งดังมาอีกบริษัทดังมากในการพูดเอนไซม์ว่าจะเจาะทะลุปลุกโลกก็สำคัญมากเลยเรื่องเอนไซม์แล้วมันก็มีในย้อนวัยนี่แหละ นะโดยที่เราไม่รู้ไม่พูดไม่เชิงประจักษ์เชิงปรึกษานี่แหละ บอกเชิงปรึกษาเคมีนี่แหละมันโคตรสุดยอดมากๆเลย นะทีนี้มาลองดูนะว่า เจ้าเอนไซม์ตัวนี้ก็อาจารย์บอกแล้วว่าการปฏิบัติที่จะหาอายุยืน แก่ช้าในหลักเจ็ดประการมาอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยอาจารย์ก็บอกทุกคนเลยนะว่าปลูกผักเถอะ เอาให้จีไปปลูกเถอะ อย่าขี้เกียจ อย่าไม่ตระหนักเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะเอนไซม์ไม่มีที่ไหนเลยนอกจากในผักหลากหลายชนิด วงเล็บสด เห็นไหม ไอ้ผักที่ไปโดนความร้อนน่ะมันมีแต่เกลือแร่ วิตามินบางตัววิตามินซีตัวที่สำคัญที่จะไปล้างไอ้ตัว NAD เนี่ยวิตามินซีก็คือตัว NAD นี่แหละ NAD ที่ทำให้เราอายุยืนยาวนี่แหละ มันจะตาย มันสูญสลาย เอนไซม์เกลี้ยงกลิบไม่เหลืออะไรเลยเพราะเอนไซม์ก็เป็นโปรตีน ทีนี้อาจารย์พูดนักพูดหนาว่าทำไมให้ปลูกผักหลากหลายสี เอนไซม์มีความจำเป็นในร่างกายของเราทุกตัว ไปสร้างไปซ่อมไปล้างพิษในร่างกายอยู่ในพืชสีเขียวขจีหลากหลายหลายสีมันคือแต่ละสีมันมีเอนไซม์ไม่เหมือนไอ้สีแดงมันมีตัวนี้สีดำมันมีตัวนี้ไอ้สีขาวมีตัวนี้สีเขียวมันมีตัวนี้มันคือเขาเรียกว่าความลับของธรรมชาติอะ ที่ดูเซลล์ของเราอะเหมือนขุมทรัพย์อยู่ในพืชผักผลไม้หลากหลายชนิดไม่มีสารพิษนะ ยังไม่ได้กินผักบุ้งอย่างเดียวนะ แล้วจำนวนต้องเพียงพอนะ นะแล้วมันจะมีไฟเบอร์ ตัวอาหารจุลินทรีย์อยู่ในนี้หมดเลย คือทำให้ทำแบบเรื่องยากๆเป็นเรื่องง่ายๆสิคะ ทีนี้มาดูนั้นประโยชน์ที่อาจารย์พูดนักพูดหนาว่าปั่นเถอะผักกินไม่ได้ปั่นให้เพียงพอแล้วกินสดล้างเสียด้วยมันมีสารที่ล้างด้วยนะเผื่อมีพยาธินะ เพราะอะไร เพราะหนึ่ง ร่างกายของเราขาดเอนไซม์ไม่ได้เลยหลากหลายชนิด เซลล์อะที่มันเปลี่ยนแล้วก็มันต้องเปลี่ยนมันต้องสร้างมันต้องซ่อมอะมันตายสร้างซ่อมอะเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่คือพลังชีวิตอะ วิตามินแร่ธาตุอยู่ในนี้หมดเลยค่ะมันมีมันมีอยู่ในนี้มันไม่มันหาที่ไหนไม่ได้ ไอสารสังเคราะห์มันแทนกันไม่ได้ที่จะไปซื้อวิตามินจากต่างๆอ่ะมันไม่มีสังเคราะห์ค่ะมันเนื้อแท้ทำไมญี่ปุ่นจึงกินปลาดิบล่ะคะ ปลาดิบมันเขาได้โอเมก้าสาม ไขมันดีไง แล้วเขาได้เอนไซม์ไงเพราะเอนไซม์จะอยู่ในปลาดิบจะอยู่ในพืชผักหลากหลายชนิดสด บางคนหมออาจารย์คะหนูกินผักเหมือนกันแต่ต้มหมดเลยค่ะหนูกลัวค่ะเอ้า หนูก็ล้างสิวันนี้สารพิษของคุณ ของ เข้าในบริษัทเราแล้วนี่มันล้างทั้งทั้งพยาธิได้เลยทั้งก็ล้างสิคะ กินผักสดและผักสดอันคนทานเยอะไม่ได้มันไม่เพียงพอก็ปั่น ปั่นใบสีเขียวนี่แหละต้องรู้เลยเอนไซม์หลายชนิดวิตามินแร่ธาตุเอนไซม์อย่างเดียวไม่มีวิตามินนำทางมันทำงานไม่ได้ก็เรียกโคเอนไซม์มันจะแตกเป็นมูลเลยที่จะไปช่วยเซลล์ของเราอ่ะรู้กันบ้างไหมเนี่ยเราไม่รู้อะไรกันเลยไม่กินเกลี้ยงกลิบผักเปิดไม่กินอะไรเลย มันจะสุขภาพมันจะไปได้ไงอ่ะก็ป่วยกันหมดสิมารงมะเร็งก็หากันหมด มันล้างหมดเลยพวกนี้กินเข้าไปมะรงมะเร็ง ก็มันมีสาร NAD อาจารย์ที่บอก NAD ที่อาจารย์ที่อาจารย์สำราญถามอาจารย์ที่มันโด่งดังมากในต่างประเทศและเข้ามาในประเทศไทยผลิตภัณฑ์ NAD ไม่ต้องทำอะไรหรอกทำ NAD เจ็ดประการนี้แหละมันอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย <coughs> มันอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ทีนี้มาลองดูนะคะว่า เห็นเลยนะผักนะ ปลอดสารพิษนะทั้งปั่นทั้งสดนะ นะถ้าเกิดไปไปไปใช้ความร้อนวิตามินซีที่ไปดูแลเซลล์ล้างหรือตัว NAD ตัวนี้หายหมดเลยค่ะนะ ทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่เรากินพวกนี้เข้าไปเนาะพวกผักสดพวกนี้ NAD มันจะเพิ่มขึ้นเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วนะเอาไปดูใน YouTube ในต่างประเทศเขาจะโด่งดังมากเลยเรื่อง NAD ที่เขาบอกชะลอวัยต่างประเทศย้อนวัยเขาพูดแต่เรื่อง NAD กี่ช่องในในตัวในโทรทัศน์ไปดูที่ NAD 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 ในของต่างประเทศฉีดเข้าไปทั้งนั้นแหละปาเข้าไปเข็มแล้วเท่าไหร่นะคะมัน NAD กับอาจารย์นงรัตน์นี่แหละนี่คือ NAD พอเราทำแบบนี้มันจะได้ สาร NAD เพิ่มขึ้นค่ะ NAD เพิ่มขึ้นค่ะ NAD คือตัวเหมือนรถบรรทุกนั่นแหละ มันจะมีประจุบวกอยู่ที่ NAD อะค่ะ ทีนี้พอมันไปเจอสารที่เขาเรียกว่าอนุมูลอิสระในร่างกายอะ มาจากไหนอนุมูลอิสระก็คือหนึ่งเรื่องความเครียด เรื่องการขับถ่ายของเราไม่ปกติอุจจาระอยู่ในลำไส้สารพิษสารเคมีที่เข้าสู่ร่างกาย แป้งแล้วก็น้ำตาลที่เข้าสู่ร่างกายล้นมันจะไปเกิดประจุลบเขาเรียกว่าอนุมูลอิสระหรือการเผาผลาญพลังงานของเรานี่แหละมันจะออกอนุมูลอิสระมาก แล้วตัว NAD จะไปทำตัว NAD จะเกิดเพิ่มขึ้นนะจะทำให้เรามีพลังมีแรงเลยเพราะ NAD มันจะช่วยให้การเผาผลาญดีขึ้นเกิดพลังงานดีขึ้น ทีนี้ไอ้ตัวที่ไอ้ตัวที่เราทำร้ายร่างกายเขาเรียกว่าอนุมูลอิสระตัวนั้นอ่ะจากความเครียดจากอะไรหลายๆอย่าง มันจะทำให้ NAD ตัวนี้ลดลง พอ NAD ตัวนี้ลดลงเพราะว่า NAD ตัวนี้คือประจุ NAD ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระนั่นแหละเวลามันไปจับคู่จับคู่กับอนุมูลอิสระตัวร้ายค่ะมันจะล้างกันเห็นไหมบวกกับลบมันจับคู่กันเป๊ะมันล้างกันเลยค่ะก็เรียกสารต้านอนุมูลอิสระไง ที่มันไปสู้กันอ่ะ ที่เขาเรียก แนท แนท อ่ะ แล้วมันจะไม่เกิดการอักเสบในร่างกายนี่ มันจะไม่เกิดการอักเสบในร่างกาย แล้วท่านเชื่อไหมที่ว่า หลายคนที่สงสัยเอ๊ะทำไมนะคนที่ระดับผู้บริหาร อยู่ๆก็หัวใจวายตายได้ไหมข่าวไหมอยู่ๆก็เส้นเลือดสมองแตกตายเลยตายแบบกระทันหันเยอะไหมผู้บริหารตอนนี้เพราะอะไรรู้ไหม ไปตรวจไขมันปกติน้ำตาลปกติตรวจร่างกายประจำปีปกติอยู่ๆวันดีคืนดีตายเกลี้ยงเลยเพราะอะไร ไม่เคยตอบอาจารย์ได้บ้างไหมสงสัยบ้างไหม ดูแลเรื่องอาหารภรรยาดูแลอาหารอย่างดี น้ำตาลไม่ขึ้นสักแป๊บนึง ไขมันไม่มีเลยออกกำลังกายตลอดเวลา เป็นผู้บริหารอยู่ๆก็ตายไหนใครตอบอาจารย์ได้บ้างตายเพราะอะไรอ่ะ
ความเครียดค่ะ
เออ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนไม่รู้ ความเครียดนะเป็นบ่อเกิดไม่ใช่ว่าเซลล์เราจะแก่หรือเซลล์เราจะป่วยไม่ใช่ปัจจัยอยู่ที่น้ำตาล หรือไขมันอย่างเดียวไอ้สองตัวนี้มันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วทุกคนรู้ไอ้น้ำตาลกับไขมันตัวร้ายทำที่ให้เราแก่เร็วนะ แต่ความเครียดสะสม เครียดจากการทำงานความเร่งรีบหลายคนหมอก็หลายคนที่เป็นมะเร็งอ่ะนี่คือหายนะที่ใครไม่รู้กันไงแล้วนักผู้บริหารอยู่ๆก็อะไรไหมความเครียดมันจะหลั่งฮอร์โมนที่เขาเรียกว่าคอร์ติซอลออกมา คอร์ติซอลไง หลั่งออกมาตลอดสะสมเซลล์อักเสบเรื้อรัง เซลล์อักเสบเรื้อรัง พอเซลล์อักเสบเรื้อรังตลอดเวลาถึงท่านจะกินอาหารดีออกกำลังกายแต่ตายค่ะ เพราะความเครียดสะสมที่อาจารย์บอกว่าถ้าผู้ป่วยถ้ามีความเครียดสะสมมันจะแก้ได้ไงล่ะคะเพราะเซลล์มันอักเสบเรื้อรังพอเซลล์อักเสบเรื้อรัง เซลล์มันก็มีปัญหาปั้งเดียวมันก็ระเบิดบางทีก็แตกบางทีก็ตีบค่ะมันอักเสบ มันอักเสบ ทั่วร่างกายค่ะ ท่านเคยได้ยินแม่แม่ชีสันทนีไหม เขาวิเคราะห์ออกมาค่ะว่าทำไมท่านป่วยเป็นโรคมะเร็ง ท่านเป็นคนเก่งมากเลยท่านปล่อยวางแต่ท่านเร่งรีบในการทำงานเป็นคน complete มากเห็นไหม เป็นคน complete เจ้าระเบียบทำมานี่คือคือเคร่งครัด งานใหญ่ไง มันเป็นความสะสมเห็นไหม เนี่ยความสะสมเห็นไหมคะ พอเซลล์อักเสบนะคะเซลล์ภูมิคุ้มกันก็คือตัวเซลล์นั่นแหละมันก็เลยต่ำเวลามีตัวร้ายขึ้นมามันก็ไม่สามารถที่จะไปกินได้เห็นไหมเกิดขึ้นมาหมดเลยไหมท่านสงสัยไหมอ่ะท่านนั่งสมาธิ ท่านดูแลสุขภาพดีท่านกินผัก ทำไมท่านป่วย หลายคนนักการเมืองอยู่ๆก็ป๊อกเห็นไหม เพราะการทำงานผู้บริหารทั้งหมดส่วนมากเสียชีวิตเพราะว่าเครียดเรื้อรังแล้วเซลล์มันอักเสบแบบเรื้อรัง ป๊อกเลยไหม ตายเลย ทีนี้เราทราบแล้วนะคะว่าหนึ่ง ทุกคนในห้องนี้รู้แล้วนะคะว่าหนึ่งไขมันเราก็ไม่เกินแล้วอาจารย์พูดทุกวันเจาะกัน นะปฏิบัติแบบนี้ไขมันก็ไม่เกิน น้ำน้ำตาลก็ไม่เกินนะอย่าลืมนะคนที่ป่วยก็เหมือนกันปฏิบัติเคร่งครัดนะคะ ถ้าน้ำตาลเกินไขมันเกินเครียดอีกนะ ท่านอยากอยู่เหรออยู่อายุยืนแต่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ พ่อบ้านอ่ะ หรือพิการอ่ะท่านอยากไปแบบนั้นไหมอ่ะไลฟ์สไตล์เป็นแบบนั้นแล้วเป็นภาระเลย แล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะเราอยากยอมไม่เป็นภาระคือที่อาจารย์พูดตอนนี้คนป่วยก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจมันกลับได้กลับคิดได้ แต่ท่านนะคือถ้าเกิดไม่กลับคิดเหมือนเดิมมันจะไปสถานีเดียวเลยพิการกับนอนติดเตียงอ่ะจะไปทำไมอ่ะตอนนั้นคนที่ปกติที่ฟังอาจารย์ก็คือเหมือนกัน ถ้าไม่ปฏิบัติอะค่ะ พอเป็นแบบนี้เอาฟังต่อนะอันนี้ก็คือคือเทรนเรื่องย้อนวัยเลยเพราะผลิตภัณฑ์ของเราในย้อนวัยมันคือแนทนั่นแหละ ที่ต่างประเทศเขาฉีดกันนะคะเอาจะมาสรุปให้อีกนะคะ ทีนี้พอเป็นแบบนี้ทุกคนทราบแล้วนะทุกคนทราบแล้วทั้งหมดเลยนะคะว่าการที่เราจะสร้างแนทเมื่อกี้ก็คือการที่เราจะไม่ให้เราแก่ให้แก่ช้านะ ให้แก่ช้านะหนึ่งยืดเทโลเมียร์นะของเราก็มีนะไอตัวย้อนวัยแล้วก็สร้าง NAD เพิ่มขึ้นของเราโคตรสร้าง NAD เลยนะไอตัวย้อนวัยอ่ะ หลักหลักหลักทั้งหมดที่อาจารย์สอนก็สร้าง NAD นะ แต่มันจะไปบวกตัวย้อนวัยทุกตัวละค่ะสร้าง NAD แต่ที่มากที่สุดก็คือตัวย้อนวัยโดยผลิตภัณฑ์อาจารย์จะบอกว่ามันมันมันสร้าง NAD อย่างไร NAD ก็คือพลังประจุบวกที่มันไปล้างอนุมูลอิสระที่มันทำร้ายเซลล์ของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเครียดนะเห็นไหมผู้บริหารถ้าเกิดมาสร้าง NAD เขาจะไม่ตาย มันจะล้างกันไงแต่เขาไม่รู้จักสร้าง NAD ไง NAD สร้างจากอาหารการกินอันที่หนึ่งสร้างจากอาหารการกิน นะแล้วในผลิตภัณฑ์ย้อนวัยของเรานะคะ ในผักพวกนี้ถ้ากินผักหลากหลายชนิดตัว NAD จะได้สูงมากเลย แล้วอาหารบางตัวที่ในในในที่เรากินเข้าไปโปรตีนบางตัวมันก็จะไปทำให้เซลล์ที่ควบคุมความชราน่ะมันอ่อนลง ของเราอยู่ในย้อนวัยหมดเลยท่านไม่ดูเหรอคะว่ากลไกของเราสองอย่างท่านไม่ต้องไปฉีดต่างประเทศเลย ฉีดเจ็ดประการของอาจารย์กับย้อนวัยนี่แหละแนะอย่างดีเลยไม่ต้องไปเปลืองตังค์ให้เก็บ แพงด้วย เพราะว่าในย้อนวัยของเรากลไกสองอย่างกลไกให้อายุยืนเลยมันเป็นการวิจัยนี่ กลไกที่หนึ่งนะคะ ยืดเทโลเมียร์เห็นไหมที่อาจารย์บอกแล้วทำให้อายุยืนคือต้องยืดเทโลเมียร์เขาใช้ใบบัวบกนี่แหละค่ะแต่เขาใช้กระบวนการวิจัยมันมีสารไง กระตุ้นฮอร์โมนเทโลเมเรสยืดหางเทโลเมียร์เลยแล้วหลายตัวนะไปยืดหางเทโลเมียร์นะ ไม่ใช่แต่เฉพาะใบบัวบกอย่างเดียวนะ ไอสารตัวใหม่ผลิตภัณฑ์ของเราแบรนด์ใหม่ที่ออกมาไม่ใช่เหมือนแบรนด์ในขายตลาด เขาเพิ่มตัวยืดเทโลเมียร์อย่างหนักไปอีกแล้วก็เพิ่มสารต้านที่สูงมากเลยในนี้ขึ้นไป นะเดี๋ยวหมดล็อตนี้ก็เป็นล็อตหลังของแบรนด์เราแล้ว มันมันท่านต้องให้เห็นชัดนะว่ามันมันเป็นศาสตร์ย้อนวัยที่โคตรโคตรที่ต่างประเทศเขาฉีดแพงมากกระบวนการเดียวกันหมดเลย แล้วโคตรดีไหมอ่ะจะดิ้นรนไปทำไมนักหนา ทีนี้ในสารนี้นะคะอันที่หนึ่งกลไกที่หนึ่งนะก็คือได้แล้วคือยืดเทโลเมียร์ถูกไหม อันที่สอง ของเรากลไกจากการวิจัยนะมันจะไปกระตุ้นให้เซลล์ที่ควบคุมความชราเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาใช้สารโปรตีน หนึ่งตัว อะไรเดี๋ยวที่อาจารย์ท่องมาแล้วเดี๋ยวก็บอกพวกนี้มีโปรตีนหนึ่งตัวนะเป็นกลไกเลยค่ะ ไปกระตุ้นนะคะ โปรตีนพวกนี้จริงๆแล้วคือบางครั้งก็คือตัวเอนไซม์นี่ เข้าใจที่อาจารย์พูดไหม ตัวโปรตีนพวกนี้ก็คือตัวเอนไซม์นี่แหละที่มันอยู่ในพืชที่อาจารย์บอกเอนไซม์มีความสำคัญเพราะอะไรไหม ที่ไปกระตุ้นเกี่ยวกับกระตุ้นความเป็นหนุ่มเป็นสาว มันอยู่ในพืชหรืออยู่ในสัตว์นี่แหละ มันไปกระตุ้นให้เซลล์นะคะ แข็งแรงขึ้นกระตุ้นความเป็นหนุ่มเป็นสาว มันก็ไปสร้าง NAD นั่นแหละ ตัวต่อต้านอนุมูลอิสระเนี่ย แล้วแล้วในนี้ในผลิตภัณฑ์ย้อนวัยของเรานะคะย้อนวัยของเรานะ มันจะมีสารประกอบถ้าเกิดท่านเข้าไปเจาะลึกถ้าเกิดคนที่เคยบรรยายสินค้าแล้วมันโคตรโคตรแต่ละตัว สารที่ทำมาจากองุ่น เรสเวอราทรอลพวกนี้นะคะ มันจะมีสารต้านที่สูงมากๆเลย ไอ้มะกอกหรือหลายตัวที่เราไปดูส่วนประกอบของเขาสูงมากค่ะ สูงกว่าวิตามินซีถึงร้อยหกสิบเท่าวิตามินซีมันก็โคตรล้างร่างกายของเราเลยวิตามินซีก็คือตัวเพิ่ม NAD นั่นแหละ เพิ่มที่ไปล้างอนุมูลอิสระเนี่ยตัว NAD ก็คือสรุปว่าตัวที่ต้านอนุมูลอิสระนะในร่างกายของเราอะ แล้วมันมีค่าออแรกในนี้นะถึงสี่หมื่นกว่าสูงมากในย้อนวัยอะ มันก็คือตัว NAD นั่นแหละ ที่จะไปล้างตัวร้ายความเครียดเอ่ยถ่ายไม่ออกเอ่ยสารพิษที่อยู่ในร่างกายที่ทำให้เกิดการอักเสบคือสารต้านมันจะไปล้าง อยู่ในผลิตภัณฑ์ของเราหมดเลยนี่คือตัว NAD แล้วนอกจากอยู่ในผลิตภัณฑ์แล้วนะ NAD จะเพิ่มมากขึ้นในหนึ่งอาหารเราต้องกินแบบครบหมู่ อย่าเกินแป้งกับน้ำตาลอันที่สองต้องออกกำลังกาย NAD จะเพิ่มขึ้นสามนอนหลับพักผ่อนเต็มที่จะเพิ่ม NAD เลยค่ะ มันจะหลั่ง growth hormone ออกมาสร้างซ่อมร่างกายของเรา แล้วที่สำคัญที่สุดคิดบวก คิดบวกไม่เครียด NAD จะเพิ่มขึ้น หลักเจ็ดประการของเรานะคะมันเป็นศาสตร์ต่างประเทศที่เขาเอา NAD มาฉีดในร่างกายของเราแล้วเราไปเอาฉีดทำไมคะ นี่เราทำได้หมดเลยหลักเจ็ดประการกับสมุนไพรกับ ย้อนวัยของเรา ที่เขาโด่งดังที่ดูในทีวีอ่ะนี่คืออาจารย์บอกว่าคือเราสร้าง NAD ทั้งหมดเลย ที่อาจารย์พูดทั้งหมดสร้าง NAD ทั้งหมดเลยแล้วมันเป็น NAD ที่ถาวรด้วย ไม่ใช่ฉีดเข้าไปพฤติกรรมเหมือนเดิม NAD มันก็ตายมันเข้ามาแล้วมันก็หมด ฉีดไปเถอะหมอเมืองไทยก็ฉีดตอนนี้ค่ะเขาฉีดเขาริบทางนี้เลยเขาริบเข้าไปเลยค่ะ NAD นะ NAD บางครั้งสารต้นตอมาจากวิตามิน บี สาม นะแต่ บี สาม เราไปกิน บี สาม มันไม่ใช่ได้มันอาอาศัยกระบวนการมันหลายอย่าง ฉะนั้นต้องกินอาหารพวกผักพวกนี้นะคะมันจะได้ NAD เองแหละ นะด้วยหลักธรรมชาติเขาฉีดนะคะไม่รู้เข็มเท่าไหร่อาจารย์ก็แพงมากเลยนะเขาบอกฉีด NAD ไง นะเห็นไหม NAD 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 สินค้าต่างประเทศมา NAD NAD ไปกันหมดเลยที่เขาอ้างตอนนี้ ที่เป็นศาสตร์ให้เราไว้ไม่ต้องไปเออของเรายิ่งกว่า NAD อีกเลยยืนยาวยั่งยืนตลอดชีพฉีด NAD เข้าไปพฤติกรรมเหมือนเดิมมันก็ต่ำเหมือนเดิมเข้าใจบอ นี่แหละ ที่อาจารย์สำราญถามและตั้งแต่เห็นมากเลยนะดังมากเลยในช่องทีวีทุกอย่าง NAD ในเครื่องสำอาง NAD ในโน่น NAD ในนี้ของเรานี่แหละ NAD ครบ นะคะ คือเราโชคดีมากเลยเพราะฉะนั้นสรุปว่า พอเราทำนะมาทำโครงการเจ็ดประการที่อาจารย์พูดทั้งหมดด้วยผลิตภัณฑ์ที่มันดีแล้วอ่ะจะทำให้พวกเราคนไทยอ่ะ แปดสิบปียังแจ๋วว่าเข้าใจไหมเหมือนผู้กองอาจารย์อยู่ไหนแล้วผู้กองอาจารย์อ่ะเห็นไหมแล้วแกล้มที่ไหนผู้กองอาจารย์อ่ะนี่แกก็กินแนทกินทุกอย่างเหมือนกันผู้กองอาจารย์ นะป้ารีคนนี้แปดสิบปีแล้วทั้งนั้นแหละแล้วป้าพิมพ์แม่พิมพ์ของเราเห็นไหมนี่เขาใช้แนท เขาใช้หลักเจ็ดประการ เขาใช้หลักที่ทำให้อายุเขาเรียกว่าป่วยมาทั้งนั้นนะแต่มาใช้แล้วมันฟื้นนี่เขาเรียกใช้โครงการที่เขาเรียก แก่ช้าไง ใช้โครงการแก่ช้าเนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างนะผู้กองแปดสิบปีได้ไหมแม่พิมพ์ก็เกือบจะแปดสิบแล้ว แล้วลุงน้อยปาเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย พวกนี้คือใช้ใช้ใช้โครงการที่อาจารย์พูดเลยหนึ่งยืดเทโลเมียร์กับใช้ NAD หมดเลยไหม NAD จะเพิ่มขึ้นมาหมดเลย มันจะเซลล์พอพอ NAD มันสูงอ่ะเซลล์มันไม่อักเสบมันไม่แก่แล้วก็มันก็ไม่ป่วย ง่ายๆอ่ะ แล้วภูมิคุ้มกันเราสูงขึ้นค่ะแล้วมะเร็งมันจะมาที่ไหนล่ะคะ ลองไม่ใช้เน็ตเน็ตต่ำเลยค่ะมะเร็งกินเราหมดเลยค่ะ นะนี่โควิดก็เยอะปิดปุกปิดหมูกปิดปิดปากให้บ้างนะอย่าไปติดมาอีกมันมันมันไม่รุนแรงจริงแต่มันติดได้เร็วมากเลยเรื่องอะไรเราจะไปปิดเดี๋ยวถ้าเกิดใช้โครงการหลักเจ็ดประการเน็ตสูงขึ้นนะกินหมดไอ้โควิดโควิดอะไรที่มานะคะนี่คือความสุดยอดนะ เพราะฉะนั้นหลักที่อาจารย์พูดทั้งหมดเลยนี่คือหลักเลยนะคะทำเป็นการเปลี่ยนแปลงระดับประเทศเลยอาจารย์มองเนาะคือหนึ่งทำให้ทุกคนมีอายุยืนยาวแก่ช้าไม่มีโรคในตัว ทำกิจกรรมได้สมองก็เหมือนกันค่ะเน็ตนี้ถ้าเกิดว่าเน็ตต่ำสมองเสื่อม ประสาทเสื่อมหมดแหละ นะคะและที่สำคัญนะคะไอ้ตัว นวดเท้าของเรานี่แหละตัวสร้างเน็ตเลย ตัวสร้างเน็ตเลยเพราะเขาต้านอนุมูลอิสระด้วยนะจ๊ะจุดดีเลยนะคะ อืม นะเพราะคุณสมบัติของเขานะคะ กำจัดอนุมูลอิสระ นะคือสร้างเน็ตในร่างกายในร่างกายของเรานั่นแหละ นะซื้อไปไว้บ้างไปดูแลสุขภาพบ้างคุ้ม นะอะไรหลายอย่าง แล้วเราจะไปรอป่วยทำไมนะป่วยงานก็ไม่ได้ทำ เป็นภาระ ไปโรงพยาบาลก็เสียเวลาไปป่วยอยู่โรงพยาบาลคนเข้าเท่าไหร่คะ ยอมลงทุนตรงนี้เลยค่ะในการดูแลสุขภาพดีกว่าเราไปนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลดีกว่าเราไปหยุดงานดีกว่าให้เป็นภาระต่อลูกหลานช่วยตัวเองทางนี้เลยค่ะ นะคะ นี่แหละนะเครื่องมันก็เป็นตัวช่วยให้เน็ตเราสูงขึ้นเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นกำจัดอนุมูลอิสระหรือของเสียในร่างกายนี่คือภาพรวมทั้งหมดเลยนะถ้าเกิดว่าเรามาทำโครงการของเราแบบนี้เนาะชาวไงของเราเนี่ยร้อยห้าคนนี่แหละตัวเองทำก่อนเห็นไหมเจ้านักก็เหมือนกันเห็นไหมปฏิบัติก็ก็นักก็เพิ่มเน็ตเหมือนกันเห็นไหมอย่างอื่นก็ครบหมดแล้ว ห้าเนี่ยอาจารย์สำราญก็เหมือนกันจากคนป่วยหมดเลยเห็นไหม นะ นะแล้วก็ทานใช่บ้างนะคือย้อนวัยบางทีลงทุนบ้างกับสุขภาพอ่ะ เดี๋ยวมีเอนไซม์มาก็เหมือนกันเอนไซม์เดี๋ยวจะดูว่ามีมีเอาทำมาจากอะไรเพราะมันมีประโยชน์หมดเลยค่ะเราเพิ่มเข้าไปบางทีเรากินไม่ครบผักก็ผักบุ้งบ้างผักกาดบ้างไม่หลากหลายเพราะมันขาดเอนไซม์ก็ใส่ใส่เข้าไปบ้างในร่างกายอ่ะ เอาเงินไปซื้อหวยใช่มากกว่าเอาเงินไปซื้ออะไรที่มันไร้สาระมากกว่ามาใส่สุขภาพ กลับมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะทำให้ถูกที่ถูกทางไม่เอายาใส่ปากอย่างเดียวเมื่อไหร่จะหาย ยาก็กินนั่นแหละเดี๋ยวหมอจะได้ลดยา นะคะเนี่ยสุขภาพเราไม่ได้ยากอะไรเลย ง่ายๆ นะคะถ้าเกิดเราเข้าใจสิ่งที่ถูกต้อง อาจารย์ไม่มีวันหรอกที่จะป่วยด้วยโรคร้ายเชื้อพวกนี้ยากมากเลยสมองก็ไม่เสื่อมเห็นไหมความจำดีดีไม่มีอะไขมันเป๊ะ น้ำหนักก็เป๊ะ ง่ายๆเลยนะวัยนี้ที่จริงกินยาเป็นถุงเป็นถังแล้วไม่ใช่เกษียณแล้วโอ้ยความจำเสื่อมเดินก็ป๊อกป๊อกขาไม่มีเลยค่ะเข่าไม่มีเลยค่ะที่จะปวดก็จะใช้โครงการจิตประการนี่แหละ